สวัสดีครับ พอดีวันนี้ผมได้พระมาใหม่หนึ่งองค์ ผมขออนุญาตไม่แกะออกมาจากพลาสติกนะผมก็จะมาให้ดูกันเนี่ยว่าอันนี้เป็นแม่ครัวแต่ทำไมโอ้โหแม่ครัวองค์นี้แบบบึกบึกบึกมาก ที่ผมบอกบึกยังไงดู แบบนี้ชัดกว่าไหมครับ โอ้โหดูเนื้อ สะท้อนผงเนาะผมว่าดูแล้วต้องแกะดีกว่า ผมแกะมาให้ชมกันสักครู่นะครับ ครับผม รุนแรงได้นิดหน่อย <laughs> ล้อเล่น เห็นไหม โอ้โหนานๆจะเจอแบบนี้อยากให้ชม ดูเนื้อผงครับผงคุกลักผมขออนุญาตปรับกล้องเนี่ยแบบนี้มา เป็นไงครับเนื้อบึกไหม เห็นวงแขนไหมวงแขน วงแขนนี่แบบ งดงามคมกริบเป็นสาวๆเลยครับงดงามที่สุดเลย เห็นไหม บึกจริงๆ โอ้โห แบบนี้ พระแบบนี้ดูแล้วต้องแบบ ดู นานๆผมจะเจอนะนานๆผมไม่เคยเจอแม่ครัวแบบ ดู คือพระแบบเนี้ยผมบอกตรงว่า อยู่กับกงอะอยู่กันนานอะ อยู่กันไปก่อน หาเนื้อคู่ยากครับพระแบบเนี้ย โอเคครับ เอาให้ดูอีกนิดนะ ผมจะส่องให้ดูวงแขนนะ เห็นไหมเห็นไหมวงแขน โอเคครับสวัสดีครับ